คนส่วนมากมักจะกลัวความล้มเหลว แต่คนส่วนมากไม่ได้คิดถึงแผนการที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยไม่ล้มเหลวครับ และไปสู่ความสำเร็จแน่นอนครับ ในเรื่องของแผนการเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ ที่เราจะต้องออกแบบชีวิตตัวเอง บางครั้งเนี่ยเราปล่อยให้สิ่งต่างๆมันเกิดขึ้นหรือเปล่า หรือว่าเราจงใจให้มันเกิดขึ้นครับ ถ้าเกิดว่าคุณจงใจให้ยอดขายคุณเกิดขึ้น คุณวางแผนเรื่องยอดขายครับ ถ้าเกิดว่าคุณจงใจให้ทีมคุณดีขึ้น คุณ train ทีมให้ดีขึ้นครับ จัดระบบ train ของคุณให้ดีขึ้นครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากขายดีขึ้น คุณจงใจให้ตัวเองไปเรียนคอร์สออนไลน์หรือไปศึกษาเกี่ยวกับด้านการขายให้มากขึ้น เพื่อทำให้คุณขายดีขึ้นครับ เห็นไหมครับ คนส่วนมากโฟกัสที่ว่าถ้าฉันเริ่มต้นขายออนไลน์ ฉันเริ่มต้นทำธุรกิจเนี่ยฉันจะต้องล้มเหลวแน่ๆเลย แทนที่จะวางแผนว่าทำอย่างไรฉันจะไปสู่ความสำเร็จ หรือทำอย่างไรฉันจะมีแผนรับมือไม่ให้ตัวฉันเนี่ยล้มเหลว เพราะฉะนั้นจงคิดเรื่องนี้ให้มากขึ้น นั่นคือคุณต้องโฟกัสที่การสร้างแผนงานครับ จะทำให้คุณเนี่ยสามารถประสบความสำเร็จในชีวิตและในธุรกิจที่คุณทำอยู่ได้ครับ ใครเห็นว่าเป็นประโยชน์พิมพ์ให้หน่อยครับว่าเป็นประโยชน์โอปป้าอิสาน Master Coach nlp สวัสดีครับ